มีการพบผู้ป่วยที่เป็นครอบครัวอยู่ที่ดอยสุเทพนะครับ ก็ขอเรียนชี้แจงว่าทางหน่วยงานสาธารณสุขของเรานะครับ ร่วมกับ ทางทีมสาธารณสุขของเทศบาลตำบลสุเทพนะครับ ก็ได้ลงพื้นที่ลงสอบสวน แล้วก็ทำการควบคุมโรคแล้วนะครับ โดยมีผู้ป่วยจำนวน สาม คนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยพ่อและก็ลูกอายุ เจ็ด ขวบและ สาม ขวบนะครับ ส่วนแม่ก็ตรวจครั้งแรกก็เป็นลบนะครับ ตอนนี้มีอาการอยู่ก็ตรวจครั้งที่สองอยู่ระหว่างรอผลนะครับ แต่ว่าทั้งสามรายนะครับ ก็ได้รับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลของจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วนะครับ แต่แล้วก็จากการลงพื้นที่สอบสวน แล้วก็ควบคุมโรคของทีมสาธารณสุขเทศบาลตำบลสุเทพนะครับ ก็ทำการตรวจคัดกรองนะครับ แยกกลุ่มเสี่ยงสูงและเสี่ยงต่ำเพื่อดำเนินการตามมาตรการในการป้องกันโรคแล้วนะครับ แล้วก็จากการตรวจก็ยังไม่พบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจาก ทั้งสามท่านตรงนี้นะครับ แล้วก็จึงขอย้ำเตือนว่าในส่วนของการ เกิดผู้ ติดเชื้อในกรณีนี้นะครับ ยังไม่มีการแพร่ระบาดเข้าไปในชุมชน จึงยังไม่เกิดเป็นคลัสเตอร์ที่กระจายออกไปนะครับ เพราะฉะนั้น ขอฝากให้พี่น้องประชาชนทุกท่านคลายความกังวลตรงนี้ได้นะครับ เนื่องจากว่าทีมควบคุมควบคุมโรคของจังหวัดเชียงใหม่ และก็เทศบาลตำบลสุเทพเรามีการควบคุมโรคแล้วนะครับ แล้วก็มีการเฝ้าระวังและติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ จึงขอฝากเรียนว่า คลายความกังวลใจกับกรณีนี้ได้นะครับ เราจะ ติดตามอย่างใกล้ชิดครับ ก็จะได้ทำให้ไม่เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆในจังหวัดเชียงใหม่ของเราครับ สถานการณ์ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอเชิญท่านปลัดจังหวัดต่อชี้แจงต่อเลยครับ
ครับขอบคุณครับตอนนี้นะครับก็จะปรากฏข่าวสารผ่านทางสื่อโซเชียลนะครับว่าบ่อนคาสิโนและก็สถานบันเทิงที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งนะครับตามข้อมูลก็จะมีสถานบริการสถานบันเทิงเนี่ยหกแห่งนะครับและคาสิโนหรือบ่อนการพนันอีกสิบสี่แห่ง แล้วก็จะมีพี่น้องชาวไทยนะครับลักลอบข้ามไปทำงานนะครับเนื่องจากว่ามีรายได้สูงถึง สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับทีนี้เมื่อไปแล้วเนี่ยก็ต้องกลับมานะครับโดยเวลากลับมาเนี่ยตามปกติถ้าไม่กลับมาตามชายแดนด้านอำเภอแม่สายนะครับก็จะลักลอบอ้อมเข้ามาทางสันต้นดู่อำเภอแม่อายนะครับซึ่งคราวคราวก่อนที่มีการระบาดระลอกที่สองนะครับก็มีลักษณะเนี้ยนะครับที่มีการหลบหนีเข้ามาทางด้านอำเภอแม่อายนะครับดังนั้นนะครับในวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการประชุมนะครับกรมนจังหวัดเชียงใหม่นะครับและก็สั่งการให้หน่วยงานความมั่นคงนะครับทุกภาคส่วนบูรณาการการปฏิบัติร่วมกันนะครับในการเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดนนะครับทั้งการป้องกันการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองนะครับทั้งในส่วนของพี่น้องชาวไทยที่ข้ามไปและกลับมารวมทั้งในส่วนของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะครับที่หลบหนีเข้ามาโดยใช้สถานการณ์ของโควิดนะครับสิบเก้าเข้ามานะครับ ต้องเรียนว่าจังหวัดเชียงใหม่ของเรามีพรมแดนติดกับให้เพื่อนบ้านยาวนะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับครอบคลุมห้าอำเภอชายแดนทั้งอำเภอแม่อายฝางเชียงดาวนะครับแล้วก็ชัยปราการกับเวียงแหงนะครับดังนั้นในวันนี้นะครับที่ประชุมของกรมนจังหวัดเชียงใหม่จึงได้สั่งการสามประการนะครับประการแรกนะครับให้มีการตั้งด่านเฝ้าระวังตามช่องทางธรรมชาติทั้งสี่สิบหกแห่งนะครับครอบคลุมพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนนะครับเพื่อป้องกันการหลบหนีเข้ามานะครับประการที่สองนะครับให้มีการตั้งด่านตรวจและก็ด่านคัดกรองโควิดในพื้นที่ห้าอำเภอชายแดนอย่างเข้มงวดนะครับปัจจุบันเนี่ยมีด่านอยู่จำนวนสามสิบเอ็ดจุดนะครับก็จะมีกำลังทหารตำรวจตชดนะครับฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านชลบและอสมนะครับอยู่ประจำยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ประการสุดท้ายนะครับก็มีการตรวจคัดกรองนะครับรถส่งสินค้าทุกประเภทนะครับและก็คัดกรองบุคคลที่ขับรถตามมาตรการของสาธารณสุขนะครับเพื่อป้องกันความปลอดภัยครับ ต้องเรียนว่าพี่น้องชาวเชียงใหม่นะครับมีความสำคัญนะครับในการที่จะช่วยกัน ดูแลสอดส่องนะครับปัญหาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะครับซึ่งถ้าหากเราปล่อยปละละเลยนะครับจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเกิดคลัสเตอร์ขึ้นมาใหม่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับเมื่อวานนี้ก็ต้องกราบขอบคุณพี่น้องชาวสันทรายนะครับที่ได้แจ้งเบาะแสแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่มาอาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับโดยเมื่อวานนี้ทางชุดปฏิบัติการของ ฝ่ายปกครองอำเภอสันทรายร่วมกับทางสภ.แม่โจ้นะครับก็ได้มีการจับกุมแรงงานต่างด้าวที่ห้องเช่าได้จำนวนหนึ่งนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวเชียงใหม่ช่วยกันนะครับในการที่จะให้ข้อมูลและก็แจ้งเบาะแสเหล่านี้นะครับเพื่อให้เชียงใหม่ของเรานะครับสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติได้เร็วขึ้นนะครับวันนี้ในนามของจังหวัดเชียงใหม่นะครับขอกราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ได้รับฟังข่าวสารจากศูนย์บัญชาการสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ